ค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องน้องใบตองอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นการ์ดแฮร์รี่พอตเตอร์กับแม่กันเลย แม่กำลังสับอยู่ ความน่าโกรธแค้นเมื่อกี้แพ้ Thank you.
หนึ่ง สอง ปึ๊บ
ไปดูกันว่าจะได้อะไร หม้อปรุงยา ต่อไป
อ้าว หนูอีกแล้ว
อันนี้ อะไรนะ
หม้อปรุงยา
แต่สเนป คนหนี ผู้ใดบ้าง
มังกร เอ้ย ไม่คนละตัว
เราจะหาก่อน
เนี่ยมังกร
โอ้ย <laughs> ทุกคน มันซ้ำอีกแล้ว ของแม่อะ กระจก โคตรง่ายเลย
กระจก
ต่อไป อันนี้ บ้านสีฟ้า
เอ้า เก่งจังเลย
มังกร
ถ้วยอัคนี ของแม่เป็นถ้วยอัคนีอีกแล้ว
คนคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อีหยังอ่ะ What is that? อ๋อ เนคไท What the ball? โอ้ ของแม่โคตรง่ายเลย
เหรอ
มังกร
หิน
นี่
แฮกริด
โอ้ย แฮกริดเหมือนกันเลย อะไรเอ่ย รถไฟ แว่นตา ทำไมวะนี่
อุ้ย เร็วจัง
บ้านสีฟ้า
เร็วจัง รอน ไม่ทันเลย ไม้กายสิทธิ์
โอ้ โคตรไม่ทันเนาะ
มัลฟอย
ทุกคน
ที่เขียน หมึกเขียน
เดี๋ยวขอตั้งใจทำ
ต้นไม้
อันนี้ <laughs> ทุกคน จะไม่ยอม
เนี่ย ศาสตราจารย์แล้วไม่รู้ใส่หมวกอะ
แม่ อันนี้ งู ในยาบ้าปล่อยจุบ เย้ ต้นไม้กินคน แมว
สเนป เอ้ย แม่ไม่มี
หนูรู้ว่าของแม่คืออะไร โคตรง่ายเลยทุกคน
งู งูสีขาวไม้กวาด
อะไรอ่ะ นี่นกตัวนี้
ไม้กวาด
ทำไมแม่ได้อ่ะ
เนี่ย หมวกคัดสรร
กระจก ตัวนี้
กุญแจ คนใส่แว่นตา
โอ้ ของหนูคืออะไรอะแม่ ประตูบ้านสีเขียว
สายฟ้า สายฟ้าที่หายไป
หนูอย่าดู อย่าดู
แฮร์รี่พอตเตอร์
มังกร
คนอะไรผม ศาสตราจารย์อะไร
โอ้
แมคกอนนากัล
ทุกคน
ศาสตราจารย์อีกแล้ว
ดาบ ประตู เอ้ย บ้านสีแดง นกอันนี้
นี่
นกอันนี้ อย่างนี้เอามาบอกยิงฉุบ หมา
รอน
มัลฟอย มัลฟอย
งู
อ่ะ นี่ แผนที่
กบ อันสุดท้าย
นี่ หนูว่าหนูแพ้
หนูต้องชนะแน่เลย
ไหนมาดูระดับ แม่
สูสีอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14
โอ้แม่ หนูนับอันนั้นเลย
18 19
สอง สาม สี่ ห้า
24
หก เจ็ด
25 26 27 มีลุ้นอยู่นะ
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
นั่น
เย้ ชนะ เราจะ บ๊ายบายทุกคน